สวัสดีครับผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวครับ เช้านี้ก็ กินข้าวกับไข่เจียว นะครับ ก็ตอนนี้เราทอดไข่เจียวผสมไข่เจียววันนี้เราผสม พริกสดใช่ไหมพริกสดแล้วก็มี
นี่ค่ะ
มะเขือเทศ มีอะไรอีกอะ
หมูสับ
มีหมูสับ นะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าไข่เจียวอะไรแบบเนี้ย ไข่เจียวผสมเหรอ
ยัดไส้สิ
<laughs> ไข่เจียวยัดไส้เหรอ มันไม่ยัดไส้อะสิ ก็ถือว่าโอเค กินข้าวกับไข่เจียวเช้านี้นะครับ อร่อยอยู่แล้ว อาหารคนไทยแบบ พื้นบ้านแบบสบายๆ กินได้ทุกครัวเรือนนะครับ อันนี้เราใช้ไฟปานกลางนะครับเราไม่ได้ใช้ไฟ แรงหรือไฟอ่อนเกินไปนะครับใช้ไฟปานกลาง นี่ขนาดนี้ใช้ไข่กี่ใบเมื่อกี้5 ใบได้ไหม
อืม
ฮะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะ น่าจะประมาณ5 ใบเนี่ย หากิน <coughs> ในตลาดซื้อในตลาดก็แพงนะ ทำกินเองแบบสบายๆสไตล์พื้นบ้าน เห็นแล้วน่ากินเลย เริ่มเหลืองแล้ว น่ากิน กลิ่นหอมฉุยเลย อันนี้ใส่ มะนาวด้วยใช่ไหมบีบมะนาวใส่ด้วยใช่ไหม
มีมะเขือเทศไม่ใส่
ไม่ใช่ตอนที่ให้ไฟมันไข่มันฟูอ่ะ
ไม่ ใส่ไม่ใส่มะเขือเทศมันก็เปรี้ยวแล้ว
เหรอ อ๋อ ไข่เจียว กินกับข้าวร้อนๆแล้วก็ มีซอส ค่อย ใส่ซอสรสราดซอสกินนะครับซอสมะเขือเทศก็ได้ซอสพริกก็ได้ ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างพริกนะครับพริกให้มัน สุกให้ทั่วกันนะครับ ต้องใส่ไฟอีกไหม ใส่ไฟให้มันร้อนขึ้นหน่อยนึง
ไม่ ไม่
เดี๋ยวมันจะไหม้แล้วเนาะ อะไรร้องทำไม ยังไม่ถึงเวลา กำลังทำกับข้าวอยู่ จากนั้นเราก็ทำ สักพักนะฮะสัก ให้มันสุกให้เต็มที่ให้เนื้อหมูสุกด้วยนะครับ เหลืองอร่อยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ